Bermohon sembah sembah berhajat, hajat berasal kayangan puri. Hamba puteri imbas berempat, turun bermalam serata negeri.
ลิเกฮูลูโดดเด่น มนต์เสน่ห์แดนใต้ เอกลักษณ์ไทยมุสลิม
เย้
ครับ
ขออัปเดตความเคลื่อนไหวของโครงการคิดใส่ไทยแลนด์หน่อยนะคะ
กลิ่นตัวสื่อโรคยังไงครับ
นี่คือพี่น้องชาวยาค้นของเรานะครับ พี่น้องเรานี่เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามที่เทพสถิตชัยภูมินะครับ
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีครับพบกับผมเชนทวัฒน์สารเปล่งศิริวัฒน์และดรวิริธิรานาทองบจรัตน์ใน
สวัสดีค่ะ ค่ะ
360 องศานิวโชว์
360องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันนะคะกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับและแน่นอนครับทางรายการของเราก็จะมีใบประกาศเกียรติคุณครับมอบให้แบบนี้ครับ
มาเลยค่ะ นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ
กรอบเงินสุดปังพลังฮอตกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะและคนตัดสินก็พร้อมอยู่แล้วท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
วันนี้โชว์ของเรานะคะพิเศษมากๆเพราะว่า
ชุดทางใต้เลยเนี่ยลายทางใต้เลย
อะไรคะนี่คือผ้าปาเต้ค่ะ
อ๋อใช่
นี่แบรนด์คลอเทีย
อ๋อใช่
เราใส่สวยและภูมิใจกับผ้าไทยเรา
โชว์วันนี้เกี่ยวทางใต้บ้างไหมถึงมาแบบเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่แล้วจัดเต็มรอต้อนรับโชว์จากภาคใต้เขาเรียกว่าเป็นโชว์วัฒนธรรมการแสดงของภาคใต้ที่มีลำตัดที่มีลิเกอยู่ผสมกันด้วยค่ะ
ครับ
แต่ว่าคนแสดงนะครับเป็นคนจากน้องๆจากกรุงเทพมหานครครับ
ฟังแล้วสับสนครับ
เด็ก
<laughs> ฟังแล้วสับสนงงงวยจัดมาดูดีกว่าจะได้ตัดสินฮะ
<laughs> เอาพร้อมตัดสินนะคะ
พร้อมครับพร้อม
ไปเชียร์กันเลยนะคะแล้วลุ้นว่าโชว์นี้จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างไรต้องติดตามค่ะ
ไปพบกับโชว์นะครับกับโชว์ชื่อว่าลิเกฮูลูในช่วง 360 องศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
Bermohon sembah, sembah berhajat, hajat berasal kayangan puri. Hamba puteri imbas berempah, turun bermalam serata negeri. Oh, sungguh terdengar bukan igauan, antan bertingkah saut-sautan. Si anak muda pandang-pandangan, tua melarang dalam senyuman. Malam mengemping terang cahaya, riuh sekampung asyik bersendang. Walaupun datang dalam bayangan, diri memandang cinta berteman. Satu rumpun bersatulah kata, dua hati berpadulah jiwa. Tiga temu setia memangku, empat pula sudah bersitu satu. Mari adik, mari abang, kecil besar tua muda, mari sama kasih sayang, moga hidup dan bahagia. Walau jauh walau dekat, sama-sama wafakah. Datang hanya sementara, entah esok lusa kembali semula.
โอ้โห
เอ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 
ต้องส่งเสียงเข้ามาเลยนะคะ
ใช่ครับ
310 องศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องกัปตัน น้องก้อง น้องต้นรัก น้องเบส น้องก้อง น้องอเล็กซ์ น้องอาโป น้องดา น้องยีนส์ แล้วก็น้องดาด้า
และน้องออโต้และน้องออโต้นะครับมี2คนเลยนะครับน้องแม็กกี้น้องออสตินน้องดอนน้องดอนป่ะครับน้องดอน
น้องดอลน้องดอลค่ะ
น้องดอลนะครับน้องเบลน้องเพลงน้องนโมน้องใบบัวและน้องมังกรนะครับจากคณะต้นกล้าศาลาไทยโรงเรียนอยู่เย็นวิทยาคมกรุงเทพมหานค
ค่ะ เย้
ร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คืออยากรู้มาก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตลอดเวลาคืออะไรต้องอดใจนะคะใจรอเพราะว่าช่วงหน้าจะมาพร้อมกับคุณครูเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยว่าทำไมต้องให้น้องส่งเสียงตลอดเวลาที่แสดงนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
แต่สดใสสดใสมากๆค่ะ
อาจารย์ก๊อฟครับขอคำคมวรรคทองครับ
คืออยากจะให้สั้นๆนะว่าน่ารักจังคือจริงๆอยากจะให้สั้นๆนะครับแต่ว่าให้คำเต็มก็แล้วกันนะครับว่า
ค่ะ
ขอให้คำคมวรรคทองอย่างนี้ว่าลิเกฮูลูโดดเด่น มนต์เสน่ห์แดนใต้เอกลักษณ์ไทยมุสลิม
เย้ นั่นคือคำคมมักทองของอาจารย์นะคะ
ครับ
และก็น้องๆบอกว่าน้องๆมีการให้กำลังใจกับคนไทยพี่น้องคนไทยที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลย สู้ๆโอ้น่ารักมากนะคะส่งกำลังใจให้กับพี่น้องคนไทยหลายจังหวัดเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่แล้วเราต้องให้กำลังใจน้องๆบ้างนะคะว่าวันนี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการในช่วงกลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟตัดสินค่ะ
ครับ ครับผม ครับพักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้ากับ360องศาทอล์กโชว์
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง 360 องศาทอล์คโชว์
เย้ กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะเราอยู่กับน้องแม็กกี้น้องก้องแล้วก็น้องดาตัวแทนเพื่อนๆเดี๋ยวช่วงท้ายจะมารวมตัวกันอีกครั้งนะคะมาพร้อมกับผู้อำนวยการการแสดงคุณครูนรารัตน์อิ่มวงหรือว่าครูแป๊ะและคุณครูวัชราวลีโคกเสือนะคะอยู่ด้านหลังตรงนี้สวัสดีทั้งสองท่านเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทั้งสองท่านเป็นคุณครูนะคะจากโรงเรียนอยู่เย็นวิทยากรุงเทพมหานคร
ครับผม ก่อนที่เราจะไปกลั่นข้อมูลครับต้องให้อาจารย์ก๊อฟขยายคำคมวรรคทองที่ว่าลิเกฮูลูโดดเด่นมนต์เสน่ห์แดนใต้เอกลักษณ์ไทยมุสลิมอาจารย์ก๊อฟช่วยขยายหน่อยครับ
คือลิเกฮูลูเนี่ยเป็นการแสดงร่วมเฉพาะนะครับของไทยมาลายู
เชิญค่ะ
ครับ
ซึ่งจะมีภาพที่มาเลเซียก็เล่นนะครับทางตอนเหนือเราเรียกว่าลิเกปารัตแต่ของไทยเนี่ยเรียกลิเกฮูลูเป็นอัตลักษณ์เฉพาะนะครับในการที่แสดงผสมผสานแล้วก็มีความโดดเด่นถึงความเป็นไทยมุสลิมและเป็นอัตลักษณ์เฉพาะของภาคใต้ถือว่าเด่นมากครับ
นั่นคือการขยายคำคมวรรคทองของอาจารย์
ครับ
แต่ต่อไปนี้ต้องเก็บข้อมูลเพื่อตัดสินแล้วนะคะเริ่มกันเลยค่ะ
ครับ
เอาละครับ
กับการแสดงวันนี้รู้สึกแปลกตาแปลกใจด้วยว่าทำไมต้องส่งเสียงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตลอดเวลา
ครับ เฮ้เฮ้เฮ้นะครับจุดเด่นของการแสดงโชว์ชุดนี้คืออะไรครับอาจารย์
ค่ะ
ก็คือเรานำวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้าน ทางภาคใต้นะครับที่มีอัตลักษณ์หนึ่งก็คือ
ค่ะ
รอยยิ้มที่ใครเห็นแล้วก็
ค่ะ
มันมีความรู้สึกว่าสุขใจนะครับแล้วก็วิถีชีวิตการทำมาหากินของเขานะครับมาผสมผสาน ใช้กับ ท่าภาษาท่ากายที่สื่อกันได้ง่ายนะครับท่าที่เราใช้หาปลานะครับท่าที่เราใช้เรียกนะครับเอามาประกอบกับเครื่องดนตรีนะครับให้มีความสนุกสนานนั้น
ค่ะ ค่ะ
คนผู้ชมทั่วไปนะ่ะพอได้ยินเสียงหรือจังหวะเขาจะเข้าใจง่ายแล้วก็สามารถทำท่าตาม
ค่ะ
หรือว่าใช้ท่าที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ค่ะ ย้ำอีกครั้งว่านักแสดงของเราเป็นเด็กกรุงเทพ
ใช่ครับ
ครับผม
แต่มีความหลงใหลในวัฒนธรรมภาคใต้จึงออกมาเป็นโชว์ชุดนี้
ครับ
ครับ
ไปฟังเสียงเด็กๆบ้างดีกว่านะคะ
ครับผม
ครับ
ครับ
น้องตัวเล็กสุดเลยวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะลูก
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นแล้วเมื่อกี้เสียงดังไหมคะ
เออ
ตังครับ
อันนี้ฟังอีกทีได้ไหมคะ ส่งเสียงแบบตะกี้ค่ะ
เฮ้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 
เออ
เจ๋งมากเจ๋งมากเอาไปที่พี่บ้างค่ะวันนี้มาเป็นตัวแทนของเพื่อนๆมาแสดงศิลปวัฒนธรรมภาคใต้โดยส่วนตัวแล้วเคยไปเที่ยวภาคใต้หรือยังคะ
ครับ
เคยครับ
ไปที่จังหวัดไหนคะ
จำไม่ได้ครับ
อ้าวโอ้นานแล้วเหรอคะโอ้แต่ก็วันนี้ได้มาแสดงรู้สึกไงบ้างคะ
นานแล้วครับ รู้สึกดีใจที่ได้มารายการนี้ ที่ผมได้มาแสดงวันนี้ เพราะว่าผมอยากให้พี่ๆน้องๆทางบ้าน ได้สืบสานประเพณีวัฒนธรรมทางภาคใต้ไทยมุสลิมครับ
อ๋อเก่งมากค่ะเชิญต่อเลยค่ะ
อืมครับ
หนูเป็นเกียรติที่ได้มารายการนี้ และหนูอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมการแสดงลิเกฮูลูของพวกเราค่ะ
อ๋อเรียกว่าส่งจากใจ
อืม ครับ
คือน้องๆจะเป็นแบบแนวเด็กรุ่นใหม่เป็นนาฏศิลป์แบบประยุกต์ผิดถูก
ครับ
ครับ
อย่างไรก็คือน้องๆทำด้วยหัวใจที่รักความเป็นไทยรักภาคใต้ด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
ครับผม
โอเคค่ะเชิญคุณครูต่อเลยค่ะว่าจากนี้ไปจะมีการพัฒนาปรับปรุงในส่วนของการแสดงให้เด็กๆเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
ผม
เราก็จะมีการ ให้เด็กๆเนี่ย ฝึกซ้อมนะคะฝึกซ้อมแล้วก็มีการแสดง พาไปแสดงตามสถานที่ต่างๆ
ครับ
ค่ะ
อืมแล้ว
ให้กำลังใจค่ะ
ครับผมและในนามของคณะต้นกล้าศาลาไทยมีช่องทางในการสนับสนุนน้องๆยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับ เด็กที่อยากใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์นะครับศิลปะการแสดงลิเกฮูลูเนี่ยเป็นศิลปะที่สื่อสารได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายนะครับ ความเราจะเน้นความสนุกสนานนะครับนั้น ใครที่อยากใช้เวลาว่างกับเรานะครับสามารถมาที่โรงเรียนอยู่เย็นวิทยานะครับ
ครับ
ครับในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันธรรมดานะครับที่เราจะเปิดซ้อมกันครับ
อ๋อดีจังเลยค่ะ
ครับผมก็ใครสนใจก็เข้ามาติดต่อได้นะครับ
ครับผม ครับผม
ทั้งหมดนี้ก็คือการกลั่นข้อมูลครับอาจารย์คอปครับถึงเวลาที่ต้องวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินแล้วครับ
ครับก็ต้องบอกว่าการตัดสินครั้งนี้ยากนะครับ เพราะมันมีหลายสิ่งผสมผสานกันแต่เราเริ่มต้นที่ storytelling เริ่มต้นก่อน คือเราจะเห็นคำว่าลิเกเนี่ยซึ่งลิเกของเราเราเห็นว่าการเล่นหลากหลายเรื่องจะจังหวะทำนองต่างๆอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ลิเกฮูลูเนี่ยนะครับเป็นคำที่มาจากคำว่าดิเกฮูลู
อื
นะครับดีเกเนี่ยมาจากภาษาอาหรับที่ว่าซีเกคือการขับร้องทำนอง
ค่ะ
แต่คำว่าฮูลูเนี่ยแปลคือมาจากทางใต้ ซึ่งอำเภอรามันจังหวัดยะลาเนี่ยคนปัตตานีเขาจะเรียกว่าคือคนฮูลูคือคนเหล่านั้นจะเรียกว่าคนในรามันเรียกว่าฮูลูเพราะมันเป็นลิเกของฮูลูนะ
ค่ะ อืม
ครับซึ่งทาง มาเลเซียเขาเรียกว่าลิเกปารัตเพราะปารัตแปลว่าทางเหนือของมาเลเซียนะแต่ปัตตานีจะเรียกลิเกฮูลูคือทางใต้ของปัตตานีนะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นวัฒนธรรมร่วม
เขาเรียกว่าผสมผสานวัฒนธรรมเยอะเลย
ครับเพราะฉะนั้นก็แน่นอนครับว่านี่คือภาพที่เหมือนกับเป็นการแสดงของ ชาวมุสลิม
ค่ะ
และคนไทยมุสลิมนะครับซึ่งเป็นสไตล์ของการที่ขับร้องทำนองซึ่งอาจจะมีหลากหลายแต่หลังๆที่แพร่หลายกันเนี่ยจะเป็นเรื่องของเพลงเร็วและเต้นตามจังหวะจังหวะมีจังหวะคล้ายจังหวะเหมือนกับจังหวะสลับ
ค่ะ ก็เรียกว่าอาจารย์มองว่าชุดการแสดงเนี่ยเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมหลายท้องถิ่นแต่ถ้าพูดถึงตัวเลขทางเศรษฐกิจที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ทางภาคใต้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ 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 ครับต้องบอกก่อนว่าปัตตานีเนี่ย นราธิวาสยะลาเนี่ยคนยังไปไม่มาก
ค่ะ
นะครับแต่คนก็จะไปพอสมควรแต่ยังต้องการให้คนเนี่ยเข้าใจและไปเที่ยวมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายนะครับและที่สำคัญคือภาคใต้เนี่ยคนจะไปแล้วประมาณปีละ20 ล้านคน
20 ล้านคนแล้วทำรายได้
มันเยอะฮะสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจเยอะแต่ไปภูเก็ตไปสมุยแบบเนี้ยแต่ว่าการลงไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไม่เยอะเพราะฉะนั้นการแสดงชุดนี้เป็นตัวแทนที่ดีเพราะว่าลิเกฮูรูเนี่ยเมื่อก่อนเขาบอกใช้ผู้ชาย
ค่ะ อืม
10 ถึง 20 12 คนวันนี้มาตั้ง20
ค่ะ
คน
ใช่ค่ะเต็มเวทีเลย
ชายหญิงหลากหลายแล้วก็
ครับ
ไม่ส่งเสียงนะครับแต่การแสดงชุดนี้คือการประยุกต์
ค่ะ
จังหวะท่าทางนี่เขาจะทำพร้อมแล้วก็ทำสลับอย่างที่ผมบอกเพราะฉะนั้นโชว์ชุดนี้ แกะลวดลายของการเต้นครบ
อีกนิดนึง
และผสมผสานเพิ่มเติมด้วย
นิดนึงเดี๋ยวคาใจส่งเสียงเอ๊ะตลอดเวลาคืออยากให้เป็นไงให้เป็นจังหวะเป็น
ครับ
ก็เสียงต้นเสียงเนี่ยที่มาคือเหมือนกับชาวประมงครับใช้
สัญญาณ
ครับครับ
เพื่อขับเคลื่อนแล้วก็เรามาใช้กับ
ครับ
ส่งสัญญาณ
ทีมนักแสดงเพื่อความพร้อมเพรียงเพราะว่าลิเกฮูลูคือความสามัคคีเป็นหัวใจ
ครับ ครับ
อ่า
สำคัญของการ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น
แสดงครับ
ครับ
ตัดสินเลยค่ะ
ก็แน่นอนนะครับว่ามีทั้งเรือกอและและมีท่าเต้นพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างก็ถือว่าน่ารักนะครับเพราะฉะนั้นโชว์ชุดนี้นะครับขอตัดสินว่าได้
ค่ะ เอาละค่ะเชิญน้องๆมาเลย
เอาละครับขอเชิญน้องๆมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันครับ
มาเลยค่ะ เต็มเวทีเราวันนี้นะคะ
แน่นเลยนะครับน้องๆทุกคนน่ารักมาก
มาทางนี้เลยค่ะลูก
เดินเดินเร็วลูกเดิน
เชิญครับเชิญครับ
เลยค่ะ
มาร่วมลุ้นไปพร้อมกันมาข้างหน้าเลยครับมา
วันนี้น้องๆทำการแสดงจากใจแล้วก็มีความสุขมากๆกับการแสดงนะคะอย่างไรก็ตามอาจารย์ก๊อฟก็ได้วิเคราะห์แล้ว
ครับ
นะคะว่าต้องให้กำลังใจน้องๆเติบโตต่อไป
ครับการแสดงชุดนี้เป็นการหยิบยกวัฒนธรรมต่างพื้นที่คือวัฒนธรรมไทยมุสลิมเข้ามาแสดงถ่ายทอดให้คนทุกคนเห็นเป็นความตั้งใจที่มากัน 20 คนมีการประสานประยุกต์แม้ว่าจะเต้นบ้างเต้นพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างแต่คือความน่ารักของเด็กๆและเป็นความตั้งใจอย่างดีที่จะเยาวชนสืบสานวัฒนธรรมนะครับเพราะฉะนั้นโชว์ชุดนี้ขอตัดสินโดยรวมมอบให้กับลิเกดูฮูรูและกับเด็กๆทุกคนนะครับขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ
ค่ะ
ดีใจด้วยมากๆครับได้กรอบทองไปเลย
เป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะโอ้โหเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราส่งเสริมเยาวชนไทยรักความเป็นไทยค่ะเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตาม
คุณเชิญเลยฮะ ออกมาเลยครับพระเอก
News Update แล้วก็รัก
เชิญ
สุขภาพ 360 องศาครับ
ส่วนช่วงนี้ลิเกฮูลูคณะต้นกล้าศาลาไทยโรงเรียนอยู่เย็นวิทยากรุงเทพมหานครทุกคนซุปเปอร์
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์สุดปังพลังคน
สุดปัง พลัง เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะขออัปเดตความเคลื่อนไหวของโครงการคิดใสไทยแลนด์หน่อยนะคะเพราะว่าล่าสุดนั้นได้สัญจรไปตามโรงเรียนต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
สนุกสนานมากๆเลยค่ะ ตามภาพที่เห็นนี้คุณปุ๊พัชรินทร์พรนาทองบอจรัสพิธีกรของเรา 360 นิวโชว์นะคะ คุณปุ๊ไปเจอกับน้องๆในนามของโครงการคิดใสไทยแลนด์ค่ะ ที่โรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทรานะคะ แล้วก็โรงเรียนดอนเมืองจตุรจินดา ซึ่งบรรยากาศในงานค่ะเห็นไหมคะน้องๆสดใสร่าเริงมากเลยนะคะแล้วไปพร้อมกับทูตคิดใสไอดอลของเราค่ะ ว่าที่ด็อกเตอร์คุณอัพภูมิพัฒน์นะคะก็ได้ไปร่วมสนุกกับน้องๆไปแชร์ประสบการณ์สร้างรอยยิ้มและให้กำลังใจให้น้องๆทุกคนเข้ามาร่วมโครงการคิดใสไทยแลนด์นะคะและนี่ก็คือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนที่ให้พวกเราได้ไปเจอกับน้องๆพี่ปอไปด้วยนะคะในตอนบ่ายแล้วก็ใส่ผ้าถุงสุดฤทธิ์เลยเพราะว่าอะไร
ครับ
<laughs> อยากบอกว่าเด็กไทยต้องรักความเป็นไทยค่ะโครงการนี้สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะดำเนินงานโดย บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดในนามมูลนิธิปัญญาวุฒิน้องๆได้เล่นเกม 5 บูธได้อ่านข่าวจริงๆจำลองเวทีเหมือนจริงนะคะแล้วก็มีบูธ กิจกรรมร้องเพลงเต้นแสดงทุกอย่างเลยให้น้องๆได้ฝึกทักษะเป็นคนเก่งคนดีของสังคมค่ะ
นี่สำหรับน้องๆนะครับทางบ้านที่สนใจลุ้นเป็นสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์นะครับคว้าโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงพร้อมรับรางวัลมากมายครับสามารถดูรายละเอียดได้ที่นะครับ www.kidsai.com นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง 13 พฤศจิกายนครับผม
ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับโรงเรียนปราโมท วิทยาที่รามอินทรากับโรงเรียน
ใช่ครับ
อะไรนะตะกี้
โรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง
โรงเรียน ดอนเมืองจตุรจินดาแหมต้องขออภัยค่ะเพราะว่าเราไปทุกโรงเรียนแบบทั่วประเทศเลยนะคะไปทุกภาคเลยนะคะ
จตุรจินดาครับผม ไปเยอะมากครับ ก็อยากให้สมัครกันเข้ามาเยอะๆ
ใช่แล้วค่ะย้ำอีกครั้ง www.kidsai.com ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปดูแลสุขภาพกันแล้ว
ครับวันนี้เราคุยเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นตัวสื่อโรครีบปรับก่อนสายนะครับไปพบกับพี่ปูในช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
ไปกันเลย
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
และนี่คือช่วงรักสุขภาพ 360
360
360
องศา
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 กับคุณปุ๊พัชรินทร์หน้าทองบอจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ๊ครับเอาละครับกลิ่นตัวสื่อโลกยังไงครับ
กลิ่นตัวนะคะ ทุกคนมีกลิ่นของตัวเองอยู่แล้วเป็นประจำตัวนะคะ ถ้าพูดถึงเราก็คือว่าเรื่องของกลิ่นตัวนะคะ ปกติแล้วถ้าเวลาเรามีเหงื่อนะคะ ก็มีกลิ่นที่ออกมาอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเรื่องของมีการผสมกันกับเรื่องของ
กลิ่นไม่พึงประสงค์นั่นเองนะคะ
แบคทีเรียเชื้อแบคทีเรียนั่นเองค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของกลิ่นตัวที่มันสื่อโรคมันคนละเรื่องกันคนละอย่างกัน
อืม
นะคะ ถ้าแบบว่าเป็นเรื่องของกลิ่นตัวนะคือเป็นเรื่องของเป็นบุคคลที่มันเป็นเรื่องฮอร์โมน เป็นเรื่องของมีต่อมเหงื่อมากเกินไป หรือว่าเป็นเรื่องอาหารการกินแบบนี้เป็นต้น
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นกลิ่นที่สื่อบอกโรคเนี่ยนะคะ มีอยู่หลายโรคด้วยกัน มีอยู่หลายแบบก็คืออย่างแรกก็คือกลิ่นที่เป็นกลิ่นแบบว่าเหมือนขนมหวาน หรือว่ากลิ่นผลไม้
อืม
ไม่ถึงกลิ่นตัวนี่เหรอฮะ
ตรงนี้กลิ่นตัวค่ะ
กลิ่นตัวที่คล้ายขนมหวานกลิ่นผลไม้
ใช่แบบนี้คือ
จะบ่งบอกว่าจะมีสัญญาณเป็นโรคเบาหวานอ๋อ
เบาหวาน นะคะ อันนี้อาจจะต้องอธิบายลึกๆ คงต้องใช้เวลานะคะแต่ว่าเป็นเรื่องของกระบวนการร่างกายนะคะ
มาแล้วค่ะมีกลิ่นต่อไป
ครับ
กลิ่นคาวปลานะคะ ก็คือเพราะว่ากินโปรตีนที่มีแบคทีเรียมากเกินไป
อืม
อย่างเช่น กินปลาร้ากินปลาส้มแหนมแบบนี้
ครับ
ก็เป็นอาหารเมนูกลิ่นแรงนั่นเอง
เป็นต้น ใช่ก็คือจริงๆแล้วก็คือว่ากินได้ แต่ว่าถ้ากินมากเกินไปกินบ่อยเกินไปก็จะเยอะเกินนะคะ
ว้ายมีกลิ่นไข่เน่าด้วยอ่ะ
อ่า โหน่ากลัว
กลิ่นไข่เน่านะคะ กลิ่นไข่เน่านี่คือเกิดจากการที่กินเนื้อสัตว์มากเกินไปลำไส้ก็คืออาจจะย่อยไม่ทันย่อยยาก
ครับ
มีกลิ่นอะไรอีกคะ
ลำไส้ทำงานหนักค่ะ แบบนี้เป็นต้นก็เลยออกมาเป็นกลิ่นไข่เน่านะคะ
ขึ้นมาเลยกลิ่นต่อไป
นอกจากนั้นแล้วก็จะมีกลิ่นเขียวอมขมคอก็คือเป็นสื่อสัญญาณว่าตับกำลังมีปัญหา รวมทั้งระบบย่อยในร่างกายก็กำลังจะมีปัญหาตามมา
ค่ะ
นี่เป็นสัญญาณเลยนะคะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากว่าไม่กลิ่นละมุดแล้วก็กลิ่นแอลกอฮอล์นะคะ
กลิ่นละมุด
อันนี้คือเสี่ยงต่อโรคตับโรคไตแน่นอน
<laughs> ครับ อ่า
นะคะ แบบนี้ก็เลยอยากนำมาฝากกันนะคะว่า
ให้คอยสังเกตใช่ไหมคะ
มัน คอยสังเกตว่าตัวเองเอ๊ะภาวะการกินตัวเองเป็นยังไงหรือว่าคนรอบข้างด้วย
ครับ
หรือว่าถามคนที่บ้านคน
ครับผม
ใช
ใกล้ชิดได้นะคะกลิ่นตัวบอกโรคเป็นแบบนี้นี่เองขอบคุณ
่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณปุ๊ค่ะ
เป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะ
ครับขอบคุณพี่ปูมากครับและตอนนี้พี่คำรณรอเราอยู่ในช่วงสีสันเมืองไทย
เมืองไทยไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ช่วงสีสันเมืองไทย
สีสันเมืองไทย โน่นแน่เห็นควันคุกรุ่น พี่น้องยากุลเขาเผาอุทยาน ผมร้องผิดเองผมร้องผิดเองนี่คือพี่น้องชาวยากุลของเรานะครับพี่น้องเรานี่เป็นส่วนหนึ่งของ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามที่เทพสถิตชัยภูมินะครับ
คนยะกุลเนี่ยก็เป็นชาวบนนะที่เราเรียกว่าชาวบนนะเขาอยู่ในผืนป่าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนี่ยมาค่อนข้างยาวนานนะครับเขาก็จะมีวิถีชีวิตชุมชน ซึ่งอยู่ในป่านะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้วก็มาเที่ยวชุมชนยะกุลของเรานะครับ
และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นวิถีของพี่น้องชาวยะกุนที่ช่วยรัฐช่วยราช ให้ธรรมชาติคงอยู่สืบไปนะ จะบอกให้ <laughs> นี่คือชาวยากุล วัดควันครุกุลเขาไม่ได้เผาอุทยาน เขาช่วยดูแล ไปทุกบ้านนะเขาช่วยดูแล ไปทุกบ้านช่วยดูแลอุทยานป่าหินงาม สีสันเมืองไทย
ขอบคุณพี่คำรณค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับน้องๆ โรงเรียนอยู่เย็นวิทยากรุงเทพมหานครพร้อมคุณครูด้วย วันนี้ทุกคนเก่งมากๆเลยอะรับไปซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตปรบมือ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับมา ปรบมือครับ
แล้วก็ชุดพิธีกรของเรานะคะ สวยๆ จากแบรนด์คลอเทียปาเต้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม
เราพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีนะคะ 10:30 น.ถึง 11 น.ทางช่อง 9 กดหมายเลข
30 แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ใน
310 องศานิว
360 องศา นิวโชว์สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ